สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาชมแปลงนานะครับกขสี่หนึ่งนะครับ ของบางคนที่แนะนำลูกค้านะครับ ชาวนาชาวไร่ที่อยู่ในเขตหนองจอกครับ วันนี้ก็ติดตามบางคนมาดูนะครับ แปลงนาที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ กิ่งทองใบหยกนะครับ และทำให้นกหนูแมลงไม่มารบกวนเลย โอ้โหสุดยอดมากเขาบอกว่ามีแปลงนะครับมีสวนนะครับมีป่าอยู่ข้างๆเลยนะครับ นกหนูแมลงนะครับ อยู่ในสวนเต็มไปหมดเลย แต่ทำไมแปลกมากนะครับ ไม่มาลงกินข้าว ในแปลงนานี้นะครับกขสี่หนึ่งออกรวงเหลืองอลามครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ ไปดูที่ครับใกล้ๆเลยว่าแปลงนานะครับ ที่มีอยู่ใกล้ๆป่าแต่นกหนูแมลงไม่มารบกวนสุดยอดจริงๆครับกิ่งทองใบหยกของเราครับ
อยู่กับป่านะครับ แต่ว่า นกไม่กวนเลยครับ มีก็น้อยมากครับ
ถ่ายไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ซูมเข้าไปให้เห็นเลยนะครับดูใกล้ๆป่านะครับเนี่ยข้าวรอบข้างเป็นป่าหมดเลย แต่นกหนูแมลงไม่มารบกวนเลย โอ้โหสุดยอดมากจริงๆครับพี่น้องครับ เอาละครับเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็
เก็บภาพมาฝากเลยครับ
ถามบางคนเลยว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรยังไงทำไมจึงนะครับ ข้าวสวยงามขนาดนี้ไม่มีล้มสักต้นเลยนะครับ สวยงามมากครับ ยืนต้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้บางพลคนหนองจอก วันนี้เราอยู่กันที่ซอยอยู่วิทยาสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ก็มันตามมาดูนานิมยุรีเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ ครับกขสี่หนึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ กิ่งทองฉีดไปสองรอบแล้วครับนี่ครับ ออกสุดรวงเลยครับ ข้าวสวยๆ นะครับ นกไม่กวนเลยครับ สวยๆจริงๆ ครับ ดูเลยครับ นี่เราตามเข้ามาดูผลงานหลังที่แกเอา กิ่งทอง ไปฉีดนะครับสองรอบ ครับสวยๆเลยครับ สวยงามครับดูข้าวครับพี่น้อง นี่ครับ ดูน้ำหนักนะครับ